ตอนที่สามร้อยสองแดนใต้เปิดศึก เป่ง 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 ขณะที่ปีศาจเทือกเขาแดนใต้กำลังจะบุกเข้าโจมตี ศิษย์ลัทธิเต๋าที่ประจำการอยู่บนกำแพงเมืองก็ปล่อยพลังปราณกระหน่ำตีระฆังสำริดโบราณสามใบที่แขวนอยู่บนกำแพงเมืองอย่างบ้าคลั่ง ทันใดนั้นเสียงระฆังดังสนั่นหวั่นไหวไกลเข้าไปถึงภายในเมืองทันที ผ่านไปมิกี่อึดใจ เหล่าผู้นำลัทธิเต๋าก็มาปรากฏตัวขึ้นบนกำแพงเมืองก่อนเป็นกลุ่มแรก พวกเราประเมินความทะเยอทะยานของเผ่าปีศาจต่ำเกินไปแล้ว นักพรตไทหัวแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์กูหัวขมวดคิ้วพลางมองออกไปด้วยท่าทางเคร่งเครียดอย่างที่มิเคยเป็นมาก่อนนับตั้งแต่ศึกในสมัยบรรพกาลครานั้นเผ่าปีศาจกับลัทธิเต๋าของเราต่างก็มีข้อตกลงร่วมกันและปีศาจเผ่าต่างๆในเทือกเขาแดนใต้ก็แทบจะมิมีผู้ใดกล้าบุกเข้ามาจงหยวน บัดนี้เพราะฝ่ายมารเปิดศึกกับแดนเหนือทำให้ปีศาจเผ่าต่างๆในเทือกเขาแดนใต้ฉวยโอกาสบุกเข้ามาโจมตีเช่นนี้แสดงว่าพวกมันวางแผนที่จะบุกจงหยวนมานานแล้ว สิ้นเสียง พี่ไทหัวตอนนี้มิใช่เวลาที่จะมาพูดถึงเรื่องความทะเยอทะยานของพวกปีศาจนะ เจ้าสำนักต้าหลัวหลัวชุนเฟิงมีสีหน้าเข้มพร้อมเอ่ยด้วยท่าทางเคร่งเครียดเช่นเดียวกันแดนใต้มิเหมือนกับแดนเหนือบนกำแพงของแดนใต้หาได้มีค่ายกลสังหารและค่ายกลป้องกันที่บรรพบุรุษสมัยบรรพกาลทิ้งเอาไว้ไม่ ดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้วปีศาจเผ่าต่างๆจากเทือกเขาแดนใต้คงจะพากันบุกมาแทบทั้งหมดพวกเราต้องเตรียมพร้อมรับมือนะ เจ้าสำนักหยินหยางต้วนฉางเต๋อจ้องไปยังมังกรดำยาวร้อยจั้งที่อยู่บนท้องฟ้าตัวนั้นมุมปากกระตุกเล็กน้อยพร้อมเอ่ยขึ้นว่าบัดซบหนอนสีดำตัวนั้นแข็งแกร่งมิน้อยเลย คาดว่ามันคงก้าวเข้าสู่ระดับจักรพรรดิไปแล้วครึ่งก้าว ฮะ ทันทีที่ต้วนฉางเต๋อเอ่ยออกมา เหล่าผู้นำทั้งหลายของลัทธิเต๋าต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีท่าทางเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เพราะแผนเดิมที่วางเอาไว้นั้นเนื่องจากแดนเหนือได้มีจักรพรรดิมารบุกเข้ามาทำให้ผู้แข็งแกร่งของสี่ตระกูลผู้พิทักษ์โบราณทั้งหมดต่างต้องรีบไปที่แดนเหนือก่อนเพื่อต้านจักรพรรดิมารเอาไว้ แต่บัดนี้ปีศาจจากเทือกเขาแดนใต้กลับมีปีศาจระดับจักรพรรดิอยู่ด้วย มิใช่ พูดให้ถูกก็คือปีศาจเทือกเขาแดนใต้ในตอนนี้ได้มีผู้แข็งแกร่งที่ก้าวเข้าสู่ระดับจักรพรรดิแล้วถึงห้าตน นอกจากมังกรดำที่มีร่างยาวนับร้อยจ้างและมีไอปีศาจรุนแรงตัวนั้นแล้ว ยังมีอินทรีเพลิงที่มีเปลวเพลิงสีแดงลุกโชนไปทั่วทั้งร่างราวกับมีสายเลือดของสัตว์เทพจูเวีย นอกจากนี้ยังมีนกยุงหลากสีสันและพยัคฆ์ขาวที่มีไอพลังชั่วร้ายรวมถึงเต่าภูเขาที่ตัวใหญ่มหึมาอีกหนึ่งตน มิหนำซ้ำบนกระดองของเต่าภูเขานี้ยังเต็มไปด้วยลวดลายโบราณอันซับซ้อนที่ส่องประกายระยิบระยับออกมา ขณะเดียวกันยังปกคลุมเอาไว้ด้วยไอพลังของค่ายกลสังหารอันน่าสะพรึงกลัวชนิดหนึ่งอีกด้วย เมื่อสัมผัสได้ถึงไอพลังของผู้ที่ก้าวเข้าสู่ระดับจักรพรรดิปีศาจทั้งห้าตนแล้วเหล่าผู้นำลัทธิเต๋าที่ยืนเรียงหน้ากระดานอยู่บนกำแพงก็มีสีหน้าตื่นตระหนกยิ่งกว่าเดิม ประมุขเฒ่าของนิกายกระดูกเหล็กลอบกลืนน้ำลายก่อนเอ่ยขึ้นอย่างหนักใจว่า ทุกท่านข้าคิดว่าต่อให้พวกเราที่เป็นผู้นำรวมทั้งศิษย์ของสำนักน้อยใหญ่ทั้งหมดจะสู้จนตัวตายอยู่ตรงนี้เกรงว่าก็มีอาจจะขวางเหล่าปีศาจจากเผ่าต่างๆให้เข้าสู่จงหยวนได้ สิ้นเสียงมินานก็มีหลายคนต่างเอ่ยสนับสนุนขึ้น ข้าเองก็คิดเช่นนั้นอาศัยเพียงพลังของพวกเราคงมิอาจสามารถขวางผู้แข็งแกร่งของเผ่าปีศาจจอมละโมบเหล่านี้ได้เป็นแน่ คนแก่อย่างพวกเราต่อให้ต้องสู้ตายอยู่ที่นี่ก็มิเป็นไรแต่ศิษย์ลัทธิเต๋าอีกนับแสนคนที่อยู่ด้านหลังและเป็นความหวังในภายภาคหน้าของลัทธิเต๋าเรานั้นการให้ความหวังของพวกเราต้องจบสิ้นลงที่นี่เป็นสิ่งที่มิฉลาดเอาเสียเลย ข้าคิดว่ามิสู้พวกเราปล่อยให้เหล่าปีศาจข้ามพรมแดนเข้าไปจงหยวนเสียก่อนจากนั้นพวกเราก็กลับไปยังสำนักและวางแผนหาชัยภูมิที่ดีใช้ค่ายกลป้องของแต่ละสำนักต้านทานผู้แข็งแกร่งของเผ่าปีศาจเผ่าอีกทีจึงจะถูก เจ้าสำนักต้าหลัวเจ้าสำนักกูหัวลัทธิเต๋าในตอนนี้มิได้เจริญรุ่งเรืองดังเช่นสมัยบรรพกาลแล้วพวกเราต้องคิดถึงผลในระยะยาวมิเช่นนั้นโลกใบนี้คงก็จะไร้ซึ่งสำนักเต๋าอีกเป็นแน่ นักพรตไทหัวและหลัวชุนเฟิงที่กำลังถูกหลายๆคนเกลี้ยกล่อมอยู่นั้นกลับมิมีทีท่าแยแสแต่อย่างใดเพียงแค่มองตรงไปยังกองทัพปีศาจด้วยสายตาแน่วแน่เท่านั้น เจ้าสำนักหยินหยางที่อยู่ข้างๆแม้จะเกิดความคิดที่จะถอยแต่ด้วยดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นหนึ่งในห้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ของลัทธิเต๋าแห่งจงหยวน เช่นนั้นเขาจึงทำได้เพียงกัดฟันและเงียบเอาไว้ หลังจากนิ่งเงียบอยู่สักพักนักพรตไทหัวก็เอ่ยด้วยท่าทางเคร่งขรึมว่าหากลัทธิเต๋าของเรามิสามารถปกป้องแดนใต้และขวางกองทัพปีศาจเอาไว้ได้ราษฎรจงหยวนจะต้องเดือดร้อนไปทั่วทุกหย่อมหญ้าเป็นแน่ เช่นนี้แล้วลัทธิเต๋าของเราจะมีหน้าอยู่บนบนโลกนี้ต่อไปได้เยี่ยงไร หลัวชุนเฟิงพยักหน้าเห็นด้วยบรรพบุรุษลัทเต๋าของเราได้รับการกราบไหว้จากผู้คนหากยามที่จงหยวนประสบกับอันตรายทว่าลัทธิเต๋าของเรากลับหดหัวอยู่ในกระดองถึงตอนนั้นพวกเราจะมีหน้าอยู่บนโลกนี้ได้เยี่ยงไรกันจะมีหน้าไปบอกว่าตนนั้นเป็นผู้บำเพ็ญเพียรได้อีกเยี่ยงนั้นหรือ ตามความเห็นของข้าต่อให้พวกเราต้องสู้จนตัวตายก็จะถอยมิได้เด็ดขาด ได้ยินเช่นนั้นต้วนฉางเต๋อก็หดคอลงเล็กน้อยและมิได้เผยพิรุธใดๆออกมา เมื่อเห็นนักพรตไทหัวและหลัวชุนเฟิงพูดออกมาอย่างเด็ดขาดแล้วเช่นนั้นเขาผู้เป็นเจ้าสำนักหยินหยางก็จะเผยความขี้ขลาดตาขาวออกมามิได้เช่นกัน ทุกท่านมิต้องกังวลไปพวกเราเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรมิเกรงกลัวการแสวงหามันคาอันยากเย็น แล้วเหตุไฉนจะต้องกลัวกองทัพปีศาจเหล่านี้ด้วยเล่า ต้วนฉางเต๋อมุมปากกระตุกเล็กน้อยจากนั้นก็เอ่ยขึ้นอย่างอาจหาญว่าข้ามองว่าต่อให้หัวจะหลุดจากบ่าก็มิใช่เรื่องใหญ่อันใดวันนี้ต่อให้ต้องตายที่แดนใต้ข้าก็จะมิคิดถอยหลังกลับอย่างแน่นอน ข้าขอสัญญากับทุกท่านในที่นี้ว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์หยินหยางของข้าจะมิมีใครล่าถอยอย่างแน่นอนต่อให้สุดท้ายแล้วดินแดนศักดิ์สิทธิ์หยินหยางจะมิมีผู้ใดที่สามารถสู้ได้อีก หลังจากได้ยินคำพูดปลุกใจของต้วนฉางเต๋อแล้ว ทุกคนต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีสายตาที่หันกลับมามองต้วนฉางเต๋อกลับแปลกไปอย่างเห็นได้ชัด แม้กระทั่งผู้อาวุโสที่เหลือของดินแดนศักดิ์สิทธิ์หยินหยางเองต่างก็ลอบสบตากันอย่างอดมิได้ คนผู้นี้ยังใช่ต้วนฉางเต๋อที่เห็นแก่ตัวอยู่หรือไม่ ตอนนั้นเองหลัวชุนเฟิงจึงชำเลืองมองต้วนฉางเต๋อด้วยใบหน้าที่มิบ่งบอกอารมณ์ใดๆจากนั้นจึงหันไปเอ่ยกับศิษย์ที่อยู่ทางด้านหลังของตนว่าศิษย์ต้าหลัวจงฟังให้ทุกคนประกอบค่ายกลกระบี่ตามที่จัดเอาไว้ก่อนหน้านี้และเตรียมเปิดศึกกับศัตรู นักพรตไทหัวเองก็หันเอ่ยไปกับศิษย์ที่อยู่ทางด้านหลังของตนเช่นกันศิษย์กู่หัวจงฟังค่ายกลเล็กให้รวมกลุ่มกันห้าสิบคนส่วนค่ายกลใหญ่ให้รวมกลุ่มกันห้าร้อยคนและเตรียมเปิดศึกกับศัตรู เวลาผ่านไปมิถึงหนึ่งก้านธูป ศิษย์ลัทธิเต๋านับแสนคนภายในเมืองต่างก็รวมตัวกันจัดตั้งเป็นกระบวนทัพน้อยใหญ่แตกต่างกันไปแต่ละคนเต็มไปด้วยความดุดันจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้น่าเกรงขามเป็นภาพที่ตระการตาอย่างยิ่ง ขณะเดียวกันชิวหลงที่อยู่ในร่างมังกรยาวนับร้อยจ้างก็ยืนอยู่บนท้องฟ้าเหนือกำแพงเมืองและมองลงไปยังเหล่าผู้นำของลัทธิเต๋าที่ยืนอยู่บนกำแพง ส่วนปีศาจเผ่าต่างๆก็ได้ประชิดกำแพงแดนใต้และยาวออกไปนับร้อยจ้างเตรียมพร้อมรอฟังคำสั่งอยู่ เวลานี้เนื่องด้วยยังหวาดกลัวผู้ที่แข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิซึ่งอาศัยอยู่ในจงหยวนท่านนั้นชิวหลงจึงเตรียมที่จะเจรจาต่อรองกับเหล่าผู้นำของลัทธิเต๋าดูก่อน พวกมนุษย์หน้าโง่วันนี้ที่เผ่าของข้ามารวมตัวกันที่นี่มีจุดประสงค์เพียงประการเดียว เสียงของชิวหลงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณน้ำเสียงนั้นช่างเต็มไปด้วยอำนาจและแรงกดดัน วันนี้เหล่าปีศาจทั้งหมดจะกลับสู่จงหยวน ข้าสัญญาว่าขอเพียงพวกเราเผ่าปีศาจกลับสู่จงหยวนได้พวกเราจะกลับไปอาศัยอยู่ในดินแดนที่เผ่าปีศาจของเราเคยอาศัยอยู่ในสมัยบรรพกาลและจะมิก้าวเข้าไปเขตแดนของเผ่ามนุษย์อีกแม้เพียงครึ่งก้าว หลัวชุนเฟิงหรี่ตาลงสายตาจ้องตรงไปยังดวงตาเย็นชาและลุ่มลึกคู่นั้นของชิวหลง ขณะเดียวกันก็ใช้เคล็ดวิชาทำให้เสียงดังกึกก้องขึ้นและตอบกลับไปอย่างไม่ยอมแพ้ นับตั้งแต่สมัยบรรพกาลหลังจากสงครามคราใหญ่สิ้นสุดลงเผ่าปีศาจของเจ้าก็ได้ทำข้อตกลงกับลัทธิเต๋าของข้าว่าทั้งสองเผ่าจะมิบุกรุกดินแดนของกันและกัน บัดนี้พวกเจ้ากลับผิดคำสัญญายกทัพมาบุกจงหยวนเช่นนี้แล้วจะให้พวกข้าปล่อยพวกเจ้าเข้าไปในดินแดนจงหยวนได้เยี่ยงไรกัน ความจริงแล้วเจ้าสำนักของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้าหลัวที่มีฐานะเป็นผู้นำของลัทธิเต๋าหลัวชุนเฟิงย่อมเข้าใจเหตุผลที่เผ่าปีศาจต้องการที่จะกลับไปยังดินแดนแห่งนั้นดี เพราะภายในดินแดนแห่งนั้นมีเคล็ดวิชามากมายที่บรรพบุรุษของปีศาจเผ่าต่างๆทิ้งเอาไว้ หากปีศาจเผ่าต่างๆได้เคล็ดวิชาโบราณเหล่านั้นไปถึงตอนนั้นพวกมันจะต้องยึดดินแดนจงหยวนเอาไว้ทั้งหมดและให้มนุษย์เป็นทาสของพวกมันอย่างแน่นอน อีกทั้งตำราโบราณยังบันทึกเอาไว้ด้วยว่าในภาพอักษรพู่กันที่สืบทอดกันมาของเผ่าปีศาจภาพอักษรพู่กันเหล่านั้นล้วนบอกเอาไว้ว่าการกลั่นมนุษย์จะทำให้ตบารมีของปีศาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เช่นนั้นจะปล่อยให้เผ่าปีศาจกลับไปยังแดนโบราณแห่งนั้นมิได้เป็นอันขาด มิเช่นนั้นเกรงว่าอีกมินานมนุษย์จะต้องตกอยู่ในอันตรายลัทธิเต๋าจะต้องล่มสลายอย่างแน่นอน ตอนนั้นเองพยัคฆ์ขาวที่มีไอพลังชั่วร้ายและยืนอยู่ด้านหน้ากองทัพปีศาจก็พูดสวนขึ้นว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้เปิดศึกเลยจะดีกว่า สิ้นเสียงกองทัพปีศาจมากมายต่างกระโจนเข้าใส่กำแพงของแดนใต้ราวกับกระแสน้ำที่ไหลบ่ายากจากขวางกั้น ขณะเดียวกันนักพรตไทหัวก็เม้มริมฝีปากเล็กน้อยพลางเอ่ยกับหลัวชุนเฟิงอย่างครุ่นคิดว่าพี่หลัวตอนนี้ดูท่าคงมีเพียงผู้อาวุโสเย่แล้วที่จะสามารถช่วยจงหยวนให้พ้นจากหายนะในครานี้ได้ หลัวชุนเฟิงพยักหน้าเห็นด้วยพลางเอ่ยขึ้นอย่างลำบากใจว่าแต่มิรู้ว่าผู้อาวุโสเย่จะยอมยื่นมือเข้ามาช่วยหรือไม่